สวัสดีฮะ วันนี้จะพูดถึงตัวละครที่น่าสนใจกันนะครับ จากเรื่องจิบิมารุโกะ ตัวละครที่เราจะมาพูดถึง นั่นก็จะเป็นตัวละครอยู่ในกลุ่มพี่สาว หลายๆคนก็จะจำภาพว่าพี่สาวนั้นเป็นคนที่จู้จี้ ขี้บ่น แล้วก็จุกจิกมากครับ จะมีความเป็นแม่คนที่สองของบ้าน ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้ เธอคนนั้นก็คือ ซากิโกะ ซากุระครับ ความสัมพันธ์ของเธอกับนางเอกคือพี่น้อง ตัวละครซากิโกะหรือพี่สาวที่ทุกคนเห็น เธอก็จะเป็นตัวละครพี่สาวในอุดมคติแบบเป๊ะๆ ทั้งเก่ง ฉลาด มีความเป็นผู้นำ ดูแลน้องได้ พึ่งพาได้ ซึ่งนิสัยของเธอก็ดูปกติ แต่ในจิบิมารุโกะเวอร์ชันแรกๆ เธอจะเป็นคนที่นิสัยเจ้าเล่ห์ ดีดา ตื่นเต้นง่าย แสดงอาการทางความคิดได้ง่าย จะเป็นคนที่ดูอารมณ์ดี ซึ่งมันแตกต่างจากเวอร์ชันใหม่มากๆ อ้อ แล้วในที่ทุกคนเห็นว่าทำไมมันช่างแตกต่างกับน้องสาวของเธอมาก ทั้งขี้เกียจ ไม่เรียบร้อย ไม่ขยัน ชอบก่อกวนพี่สาวประจำ ทีนี้ทุกคนคงจะสงสัยว่าทำไมเธอสองคนถึงได้ต่างกันแบบสุดๆ เพราะด้วยความที่ว่าเธอเกิดก่อนและเธอแก่กว่ามารุโกะ แต่ทำไมภาระรองๆเธอต้องทำและบวกกับน้องเธอที่ไม่เอาถ่าน เธอต้องเป็นหน้าเป็นตาให้กับสังคม มันทำให้เธอถูกกดดันจากใครหลายๆคน ในส่วนของข้อมูลส่วนตัวของเธอ เธอมีชื่อว่าซากุระ ซากิโกะ อายุ 12 ปี กรุ๊ปเลือด A เกิดวันที่ 21 มีนา ไม่ทราบปีเกิด ไม่ทราบส่วนสูง อาหารที่ชอบคือคัตสึด้งราเมง และปลาไหล ทรงผมของเธอมัดจุกสองข้าง เสื้อเชิ้ตแขนยาว กระโปรงพีช ที่อยู่อาศัยคือในประเทศญี่ปุ่น เมืองชิมุสึ จังหวัดชูซึโอกะ ให้เสียงพากย์ในภาษาญี่ปุ่นคือคุณยูโกะ มิซึทานิ ของไทยคือคุณลัดดา สุขถาราจารย์ หรือพี่ดา ในส่วนของนิสัยเพิ่มเติม เธอเป็นคนที่ดูเจ้าระเบียบ นิ่งๆ และพูดตรงไปตรงมา เป็นคนที่ดูเฉยชาไปบ้าง แต่เธอก็เป็นคนที่อ่อนหวาน ใจดี แต่ด้วยความที่น้องของเธออยู่ด้วย และน้องของเธอมักจะชอบก่อกวน เธอจึงต้องรักษาภาพพจน์ของเธอเสมอ แต่ในบางครั้ง เธอก็รู้สึกน้อยใจที่แม่ของเธอให้ความสำคัญกับน้องเธอมากกว่าเธอ เพราะเธอยังเด็ก ทำให้เธอต้องรับภาระใส่ใจ จนเธอระเบิดอารมณ์ออกมา จากในตอนบางตอน ของจิบิมารุโกะ ด้วยสาเหตุที่เธอเบื่อ และต้องตามล้างตามเช็ดสิ่งที่มารุโกะทำไว้ เธอจึงอยากเลิกทำตัวเป็นแบบอย่าง แล้วก็จบด้วยการที่เธอเจอแมลงสาบ เพราะเธอไม่อยากเก็บห้อง แต่แค่แมลงสาบตัวเดียวทำให้ความคิดทุกอย่างของเธอจบลงในตอนนั้น เห็นเธอจะดูรักเรียนแบบไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียน เธอก็มีคนที่ชอบ นั่นคือไอดอลชายฮิเดกิไซโจ ซึ่งหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับนักแสดงชายฮิเดกิไซโจ ซึ่งปัจจุบันอายุ 66 ปี ซาคิโกะซากุระ ในอีกมุมแล้ว เธอก็กลัวสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่างูและกบ และในเรื่องที่เธอไม่เก่งก็มีนะ จิมารุโกะในเวอร์ชันแรกๆ เธอจะทำอาหารให้น้อง เพราะวันนั้นทุกคนไม่อยู่บ้าน เธอจึงทำอาหารให้น้องกิน แต่รสชาติที่มันเค็มมากทำให้เธอเสียความมั่นใจอย่างมาก แต่ในการ์ตูนเวอร์ชันปัจจุบันถูกปรับเปลี่ยนให้มีความเก่งขึ้นในด้านทำอาหาร และในส่วนแฟนๆ ในคอมเมนต์ของเว็บ maruko-chan.fandom.com ก็ได้คอมเมนต์ถึงเรื่องที่ไม่ยุติธรรมของน้องสาว หรือซาคิโกะ คือ ซาคิโกะเธอได้เงินเดือนตั้ง 300 เยน แต่มารุโกะได้แค่ 30 เยน ซึ่งแปลเป็นค่าเงินไทยจะได้แค่ 300 เยนเท่ากับ 100 บาท 30 เยนเท่ากับ 10 บาท ซึ่งมันน้อยมากถ้าเทียบกับเงินที่เธอควรจะได้รับ อีกคอมเมนต์หนึ่งเธอบอกว่า พี่สาวของเธอมันก็เหมือนกับเรจิน่าจอส และน้องสาวของเธอก็เหมือนกับไคลี่จอส ซึ่งมาจากเรื่อง Mean Girl สองตัวละครที่แซ่บและเปรี้ยวมาก แต่มีคนคอมเมนต์ตอบกลับว่า เธอไม่ใช่คนอย่างนั้น อ้อ และลืมบอกไปว่า งานอดิเรกของพี่สาวคือเธอชอบอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับนกและสัตว์ป่า แต่ทักษะที่เธอได้มาจากปู่ของเธอคือการตักปลาทอง และเธอสามารถจับถึง2ตัวชนะ และเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดของจิบิมารุโกะคือ ไซโจฮิเดกิ ซึ่งเป็นแฟนตัวยงของซากุระซากิโกะ เสียชีวิตอย่างกระทันหัน เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2018 น่าแปลกที่เขาสองคนนั้นเสียชีวิตห่างกันเพียงแค่1วันแต่คนละปี ก่อนที่คุณมิซึทานิยูโกะผู้ให้เสียงพากย์ซากิโกะจะเสียชีวิต และเป็นการจากไปของคนที่สำคัญที่สุดในเรื่องคือผู้แต่งจิบิมารุโกะ เธอเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านมเหมือนกับคุณมิซึทานิยูโกะ ทั้งหมดนี้ถึงพี่สาวจะดูขี้บ่นและน่ารำคาญ แต่พี่สาวก็เป็นพี่ที่น่ารักที่สุด และเป็นพี่ที่ดีที่สุดของมารุโกะแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของพี่สาว ซึ่งมันอาจจะไม่ครบหรือผิดพลาดประการใดก็ขอโทษณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถติชมคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ